สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายจอย ยายจอยพามากินขนมเส้นพี่น้อง น้ำยากะทิตีนไก่ ฝนตกบ่ได้ออกไปทางไหนมัน มามาพี่น้อง น่ากินมากเลย สีสัน แต่แซ่บบ่พี่น้อง ผักกับ ผักกาด ผักดาวกระจาย ผักชีลาว สะระแหน่ พี่น้อง มีเบิดครบ นะ ลงมือลุย กินให้เบิ่ง คลิปกินมันพี่น้อง ฝนตก นี่ ครับพี่น้องครับ อร่อย อร่อย สะระแหน่ สะระแหน่อยู่สวนงามงาม นี่ก็ผักกาด ผักกาด ชีลาว อันนี้บักอึนึ่งพี่น้อง นะ แซ่บพี่น้องว่ะ นัวหวาน หอมกะทิ บ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยบ่เฮ็ดเผ็ด สีแดงซื่อๆ เพราะว่าเป็นอันน้ำพริกแกงแดงเนาะค่ะเนาะ ผักกาด ส้มผักก็มีเด้อพี่น้อง ยังบ่มากิน เพราะว่าช่วงนี้ยายจอยปวดคอพี่น้องจ๋า ปวดคอก็เลยบ่กินเนาะ ส้มผัก ของดอง งดพี่น้อง งดของดอง จานบักใหญ่เลย ผักชีลาว ผักอยู่สวน งามคัก ถึงสิเข้าหน้าหนาวแล้วก็ยังงามอยู่พี่น้อง ยาตีนไก่กะทิ ตีนไก่พี่น้องเปื่อยๆ ยายจ้อยก็สิบ่ถนัดกินตีนไก่มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะยายจ้อยแคะกระดูกบ่ถนัดน่ะนะ อันนี้ผักดอกดาวกระจายกินกับขนมเส้นเข้ากันพี่น้อง มันสิหอมๆ นะ มันสิหอม กินกับซุปหน่อไม้ก็แซ่บ เพิ่นก็สิออกหอมๆ ใบดาวกระจาย ดอกไม้ นี่ดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกเพิ่นก็สิมีสีขาว สีชมพู สีม่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ดอกดาวกระจาย แต่ว่าเมืองนอกเพิ่นเอิ้นดอกหยังยายจ้อยบ่จักเนาะ กินได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าดอกบ่เคยกิน กินแต่ใบมัน ใบนี่กินได้ ครับ ใส่ปลากระป๋องทูน่า ใส่ตีนไก่ ตีนไก่ ถ้าสิให้แคะ ยายจ่อยแคะบ่ถนัดเด้อค่ะเด้อ ต้องกินซ่าๆ <laughs> เพราะว่ายายจ่อยบ่ถนัดในการแคะกระดูกไก่ ตีนไก่เนาะค่ะเนาะ ปกติเราบ่ค่อยกินนะพี่น้อง ซื้อมานี่เอามาใส่ให้หมู่กินเนาะเนาะ กินใหญ่ๆ อวบๆ แซ่บพี่น้อง มันจะบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ สะระแหน่ มันจะเฮ็ดบ่เผ็ด สะระแหน่ใส่ โอ้ คำบักใหญ่แบบ กินน้ำยาตีนไก่ กัด กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บมาก จ้ะ นะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ แคะตีนไก่ก่อนพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจอีสานฝรั่ง ขอบคุณทุกซับ ขอบคุณทุกไลค์คือเก่าแหละพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาให้การรับชมและให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ